สวัสดีค่ะ มาดึกหน่อยเนาะคิดว่าน่าจะไม่มีใครอยู่ดูแล้วแต่ไม่เป็นไรนะเพราะว่าการ พัฒนาตัวเองก็ต้องไปต่อเนาะ อืม บางทีการไลฟ์สดโดยที่ไม่มีคนดูก็ทำให้ เรา ขอเทสเสียงแป๊บนึงนะคะตัวเองก็ต้องไปต่อเนาะ บางทีการไลฟ์สดโดยที่ไม่มีคนดูก็ทำให้ เรา แป๊บนึงนะคะ แป๊บนึงนะคะ เทสเสียงแป๊บหนึ่ง โอเค บางทีนะการไลฟ์สดโดยที่ไม่มีใครดูนะก็ทำให้เรามี การเขาเรียกว่าอะไรการพัฒนาตัวเองที่ค่อนข้างที่จะเป็นส่วนตัวนะเพราะว่าอพอช่วงเช้านะไลฟ์ดึกๆเนี้ยเดี๋ยวช่วงเช้าก็จะมีคนเปิดดูเองนะจ่าหัวหรือว่าพาดหัวไปว่า พีคสุดของการอยู่หน้าจอนะก็คือช่วงไหนนะประมาณนี้เนาะถ้าจำไม่ผิดของการจ่าหัวเพราะว่าช่วงที่จ่าหัวเนี่ยอย่างเมื่อกี้ก็ลืมอีกแล้วนะลืมใช้โปรแกรมนะตัดเสียงรบกวนนะคะ ตอนนี้นะอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าเรานะไม่ พยายามที่จะฝึกฝนตัวเองนะหน้าจอมือถือนะในอนาคตนะเราเหนื่อยแน่ๆค่ะเราเหนื่อยที่จะนะทำงานนะเหนื่อยที่จะ อายุเราเวลาตื่นเช้าเราจะรู้ใช่ไหมคะว่าเวลาของเรามันหมดไป ทุกทีทุกทีนะแล้วก็วันนี้ถ้าถ้าเห็นนะป้าเบญจกายใส่เสื้อ ตัวนี้นะแล้วก็จะเห็นหลายคลิปมากเลยนะเพราะว่าเราไม่สามารถรอได้เลยนะว่า วันนี้เราทำแค่นี้พอนะเพราะว่าเราไม่แน่เราพรุ่งนี้มันไม่มีอะไรแน่นอนนะถ้าวันนี้เรามีกำลังต่อหรือว่าเรามีพลังยังมีพลังอยู่ก็ทำต่อไปได้เลยเพราะว่าพรุ่งนี้นะอาจจะมี เอฟ ซี <laughs> บอส บอสมาดูโอ้ตายแล้วบอสมาดูบอสจิมมาดูคลิปของบอสจิมลงพรุ่งนี้นะคะอ๋อมีญาติธรรมมาดูด้วยนะการพัฒนาตัวเองก็ต้องไปต่อค่ะ จากคนที่ขี้อายเนาะจากคนที่ขี้อายแล้วก็เป็นแม่บ้านหรือว่าเป็นผู้หญิงธรรมดาบ้านๆอะไรอย่างเงี้ย จนถึงวันหนึ่งถึงจุดจุดหนึ่งนะมันจะขี้อาย แบบนั้นไม่ได้แล้วนะเราต้องพัฒนาตัวเองให้เข้ากับยุคสมัยนะโดยที่เราก็ยังเขาเรียกว่าอะไรยังไม่ทิ้ง ความเขาเรียกว่าอะไรยังไม่ทิ้งขนบธรรมเนียมหรือวัฒนธรรมอันดีงามแต่ว่าเราสามารถที่ประยุกต์นะจาก ผู้หญิงไทยธรรมดานี้แหละประยุกต์เข้ากับนะเครื่องไม้เครื่องมือที่จะทำให้เราทำมาหากินได้ง่ายขึ้นนะหรือจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ รวยไวทึกรวยไวขึ้นรวยเร็วขึ้นนั่นเองนะจากการที่ เอ ไอ มาช่วยเราทำงานนะป้าเบญจกายบอกเลยนะคะว่าถ้าเรารู้จักบริหารเขานะ เอ ไอ จะช่วยทำให้เรารวยขึ้นอันนี้เรื่องจริงนะคะเรื่องจริงแล้วก็ จะมาไม่ไม่ไม่ยืดเยื้อนะกะว่าจะมาสั้นๆนะเพราะว่ายืดเยื้อแล้วมันดึกแล้วนะแล้วก็ จะต้องตัดตัดต่อคลิปต่อเพราะว่าทำคลิปของวัดห้วยจันทร์นะคลิปที่สองนะพอเสร็จอัดคลิปที่สองยังไม่ได้ตัดต่อนะไลฟ์สดต่อเลยเพื่อที่จะทำเวลาในสวัสดีค่ะคุณสุภาพขอบพระคุณหัวใจทุกดวงนะคะขอบพระคุณบอสจิมด้วยนะคะที่มาอยู่เป็นเพื่อนกันนะคลิปของบอสจิมน่าจะปล่อยพรุ่งนี้ตอนเย็นนะคะค่อยๆทยอยทำเพราะว่ามันอัดอยู่นะอัดอยู่เยอะมากแล้วก็ มีบางวัดเนี่ยก็ยังไม่ได้ทำให้เขาเลยซึ่งจะต้อง มีเวลาก็ต้องทยอยทยอยถอยหลังไป ทำให้ทางวัดนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คิดว่าดึกคืนนี้น่าจะไม่มีใครดูแล้วแล้วก็ พูดถึงคอนเทนต์ไปเรื่อยๆแล้วก็รีบปิดไลฟ์แต่คนก็เริ่มเข้ามาแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็น เอฟ ซี ตัวจริงด้วยนะ เอฟ ซี ตัวจริงด้วยนะเราจะอยู่หน้าจอยังไงนะที่มันถึงเวลาที่พีคสุดนะของการอยู่หน้าจอนะหนูจะต้องพัฒนายังไงล่ะป้า <laughs> ที่จะต้องแบบได้ผลลัพธ์จากการอยู่หน้าจอนะอ่าหนูทำไปเรื่อยๆนะมีน้องถามมาเยอะมากเลยว่าเมื่อไหร่เขาจะมีผลลัพธ์จากการอยู่หน้าจอหนูทำไปเรื่อยๆนะเวลาตอนนี้คลิปรีวนะเวลาป้าเบญจกายเห็นน้องๆออกมาทำคลิปนะบางคนก็อ่าเพิ่งเริ่มนะเหมือนเราตอนแรกๆนะเพิ่งเริ่มเราจะไม่เราป้าเบญจกายจะไม่ยุ่งกับเขาเลยนะก็ปล่อยให้เขาแบบถ้าเขาไม่ถ้าเขาไม่ขอความเห็นนะจะปล่อยให้เขาทำตามที่เขาถนัดหรือว่าเขามีความมั่นใจเพราะว่าการลองผิดลองถูกของตัวเขาเองจะทำให้เขามีการพัฒนาได้อย่างเขาเรียกว่าอะไรอย่างหนาแน่นนะอย่างหนาแน่นในการที่ลองผิดลองลองถูกด้วยตัวเองนะเพราะว่าการที่เราจะไปคอมเมนต์เขาหรือว่าบอกให้เขาต้องทำโน่นทำนี่นะแต่บอกยังไงก็เถอะถ้าเขานะยังไม่ผ่านกระบวนการที่เป็นเตาะแตะก่อนนะเขาต้องลองผิดลองถูกกับตัวเขาก่อนอ่าคอนเทนต์ไม่ขาดนะคอนเทนต์ทำคอนเทนต์ไม่ขาดแล้วก็ทำโฟกัสคอนเทนต์ไม่เป็นนะการที่เราจะไปบอกไปสอนเขามันค่อนข้างที่จะ ยากนะต้องปล่อยให้เขาเรียนรู้ด้วยตัวเองก็ไม่ต่างอะไรจากเรานะที่ป้าเบญจกายก็โค้ชตัวเองนะทันทีที่ทำคลิปเสร็จนะก็จะปิดปิดเสียงตอนแรกปิดเสียงก่อนแล้วก็ดูท่าทางการทำไม้ทำมือของตัวเองว่าพอปิดเสียงแล้วมันจะเห็นว่ามือเราเยอะมากเลยอ่ะมือเราอะไรก็ไม่รู้อ่ะนั่นคืออาการของคนที่ตื่นกล้องนะเราก็รู้อยู่นะแล้วก็เราค่อยๆปรับตัวไปนะโดยการที่พูดให้ช้าลงแล้วก็ไม่ต้องอสนใจคนดูมากสวัสดีค่ะพี่เล นอนดึกจังเลยสามทุ่มครึ่งแล้วเออ <laughs> นอนดึกจังเลยอากาศดีนะน่านอนนะตอนนี้แต่ว่าเพนก็ต้องทำงานต่อเดี๋ยวพอเสร็จจากไลฟ์สดต้องอัดตัดคลิป ตัดต่อคลิปอีกนะเพราะว่ากลางวันจะต้องอัดคลิปเพื่อที่จะอัปเดตของอ่าบอสจิมนะบอสอ่านภัสโมลาดนะที่ไปส่งงานที่อีสานมานะก็จะต้องอาทำงานอัดอัดกันไปเลยแล้วจะเห็นว่าตอนนี้นะมีหลายอาชีพมากสนุกมากเลยนะตอนนี้นะจากคนที่ ไม่ค่อยได้สนใจวัตถุมงคลนะตอนนี้เริ่มมาจับอย่างจริงจังแล้วก็เริ่มมี เอฟ ซี เริ่มมีเสียงเรียกร้องว่าอยากให้บอกออกแบบเองสักทีอยากเห็นแบบของป้าเบญจกายว่าจะออกมาเป็นเหรียญรูปไหนเหรียญอะไรยังไงอะไรประมาณนี้นะก็ไม่ไม่น่าจะนานเกินรอนะเพราะว่าตอนนี้กำลังประสานกับ นั่นแหละทีมงานนะทีมงานที่จะต้องทำ เหรียญหรือว่าทำวัตถุมงคลขึ้นมาในภายใต้แบรนด์ของตัวเองนะก็กำลังทำอยู่แล้วก็ ไม่ได้ปลุกเสกนะไม่ได้ปลุกเสกก็แล้วแต่วัดจะเอาไปปลุกเสกเองเนาะ การที่เราจะพีคที่สุดอยู่หน้าจอเนี่ยตรงไหนแล้วเวลาไหนเรารู้สึกว่าโอเคเราได้รับประโยชน์หรือว่าได้รับผลลัพธ์สูงสุดจากการอยู่หน้าจอนั่นคือคุณจะต้องทำคลิปจนกว่าคุณจะมีพลัง คำพูดของคุณจะมีพลังหรือคำพูดของเราจะมีพลัง การที่ออกมาเล่าเรื่องนะเล่าเล่าไปก่อนเล่าไปเรื่อยๆนะเล่าอะไรก็ได้ สั้นๆอาจจะเป็นเนื้อหาที่อาจจะไม่มีใครอยากดูช่างเขาเขาไม่ดูช่างเขาแต่เราจะต้องพัฒนาตัวเองเล่าเรื่องในสิ่งที่เราถนัดนะเราอย่าเพิ่งไปแคร์ว่าคนเขาไม่ดูกันหรอกคลิปแบบนี้เขาไม่ดูก็ช่างเขาแต่ว่าเราจะต้องพัฒนาตัวเองนะเล่าไปเรื่อยๆพอเล่าไปเรื่อยๆเดี๋ยวการทำซ้ำนะมันจะทำให้เราประยุกต์ได้เองนะว่าเรานะจะต้องเล่าเรื่องแบบไหนนะที่จะทำให้ถูกใจทั้งคนทำคลิปนะแล้วก็คนดูคลิปเดี๋ยวการประยุกต์แล้วก็ การที่เราจะพัฒนา จับนู่นชนนี่จับแพะชนแกะหน้าจอมือถือจ้าจอมือถือมันจะมาเองนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดว่าอยากให้ป้าเบญจกายคอมเมนต์เนี่ยยังคอมเมนต์ไม่ได้นะจนกว่าน้องๆหนูๆลูกๆหลานๆจะออกมาทำคลิปแล้วก็ทำอย่างสม่ำเสมอพลังนะหรือว่าขุมทรัพย์มันมาจากการทำสม่ำเสมอนะอันดับต้นๆเลยนะ อย่างบางคนก็ทำสม่ำเสมอแต่ว่า ทำไปแบบว่า ไม่ไม่ไม่เก็บเกี่ยวผลลัพธ์ว่าโอเควันนี้ ทำวันนี้มีอะไรดีขึ้นบ้างนะอันนี้ถือว่าเป็นการทำไปแล้วก็พัฒนาไปนะแต่ถ้าทำทำทำไปเรื่อยๆโดยที่ไม่สังเกตตัวเองนะว่าตัวเองรู้สึกยังไงกับการทำคลิปแต่ละวันของเรานะอันนี้ก็คือถ้าใครสังเกตเห็นหรือว่าลองสังเกตความคิดของตัวเองนะถือว่าได้เปรียบนะแล้วก็คนที่สังเกตหัดสังเกตตัวเองในการทำคลิปว่า พัฒนาตัวเองนะว่าเออมือไม้เป็นยังไงหรือว่าเรื่องเล่าของเราเป็นยังไงสายตาที่จะอยู่หน้ากล้องของเราเป็นยังไงนะถ้าเกิดว่าสังเกตได้เนี่ยก็จะได้เปรียบแล้วก็พัฒนาตัวเองได้ไวนะกว่าคนที่ นั่งเล่าไปเรื่อยๆ พลังที่แต่ละคลิปมันก็ไม่เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรามองตรงนี้ไม่ออกนะมันก็จะช้าหน่อยแต่ถามว่าถึงฝั่งฝันถึง การถึงในช่วงที่การทำคลิปจนพีคหรือว่ามี energy ไหมมีแต่จะช้าหน่อยนะคะช้าหน่อยแต่ถ้าเราสังเกตตัวเองไปด้วยนะแล้วก็ทำคลิปเล่าเรื่องไปด้วยนะเราก็จะนะได้เปรียบนะย่นระยะเวลาของการทำซ้ำได้มากเลยทีเดียวจากการสังเกตตัวเองนะคะอันนี้คือไม่ว่าโลกหรือธรรมนะใครที่สังเกตตัวเองหรือว่าเห็นความคิดของตัวเองได้เนี่ยถือว่าคุณได้เปรียบคนอื่นเยอะเลยนะถ้าคนที่มองไม่เห็นตัวเองเลยหรือว่ามองไม่เห็นความคิดของตัวเองเลยไม่สามารถที่จะประเมินตัวเองได้เนี่ยค่อนข้างที่จะพัฒนาได้แต่ว่ายากนะไม่ไม่ก็ ถามว่ายากไหมก็ ใช้เวลาใช้เวลานานมากกว่าคนปกตินะที่เขาสามารถที่จะเห็นความคิดของตัวเองแล้วก็เห็นการพัฒนาของตัวเองแต่ละคลิปนะก็จะนะ เขาเรียกว่าอะไรจะนะขอบคุณหัวใจทุกดวงของคุณสุภาพนะนอนดึกจังเลย นอนดึกจังเลยนะ <laughs> วันนี้เพราะว่าอยู่ต่างจังหวัดนะพันเนี่ยตอนนี้เงียบมากนะเงียบมากก็ ในขณะที่ผู้คนนอนหลับนะเราก็ยังไม่หลับนะเพราะว่าเราจะต้องอย่างที่บอกนะถ้าเรา กิน กินนอน ปกตินะผลลัพธ์เราก็จะปกติไม่มีอะไรเพิ่มขึ้นนะไม่มีความมั่งคั่งร่ำรวยเพิ่มขึ้นเพราะว่าเราทำตัวเป็นปกตินะแต่ถ้าเราต้องการผลลัพธ์ใหม่ต้องการเงินก้อนใหม่นะเราจะใช้ชีวิตแบบปกติไม่ได้นะในขณะที่ผู้อื่นนอนกันนะเราก็ต้องอทำพัฒนาตัวเองต่อไปในขณะที่ผู้อื่นกำลังหลับไหลนะอันนี้คือผลลัพธ์ทางโลกนะไม่ทางธรรมไม่เกี่ยวนะทางธรรมจะมาวัดกันแบบนี้ไม่ได้นะอันนี้คือผลลัพธ์ทางโลกเพราะว่า ถ้าเกิดว่าป้าเบญจกายไลฟ์สดเสร็จเนี่ยก็จะต้องตัดคลิปต่อนะอันนี้คือการพัฒนาตัวเองสำหรับวันนี้ตั้งธงไว้แล้วนะก็ต้องทำให้สำเร็จนะไม่ให้เขาเรียกว่าอะไรไม่ให้เสียของนะไม่ให้เสีย สัจจะที่ให้กับตัวเองไว้นะคะอืม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้รู้สึกว่าเออ ก็จะเห็นบทบาทของป้าเบญจกายหลายบทบาทเนาะทั้ง วัตถุมงคลนะทั้งสบู่นะสบู่ก็นะไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับสบู่นานแล้วเหมือนกันนะแล้วก็งานหลักนะงานหลักนะตอนนี้ที่ตื่นเต้นมากที่สุดหรือว่าที่พีคมากที่สุดนะตอนนี้ก็จะเป็น วัตถุมงคลนะคะ ตอนนี้จะเป็นวัตถุมงคลที่เป็นงานที่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่ง ก็จะเป็นวัตถุมงคลนะที่รู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็สนุกมากเลยนะคะสนุกมากเพราะว่า ความเสี่ยงนะหรือว่าความเสี่ยงหรือว่าการที่เราจะ ถ้าพูดถึง ภาษาแม่ค้าคือภาวะที่จะเกิดอาการ ขาดทุนอะไรแทบจะเป็นศูนย์ศูนย์เลยทีเดียวนะยังไงนะก็ไปได้นะแต่ว่าจะไปได้มากหรือน้อยมันขึ้นอยู่กับเจ้าของกิจการหรือว่าขึ้นอยู่กับผู้ประกอบการนะสำหรับคนที่ ไม่ใช่สำหรับคนสำหรับตัวป้าเบญจกายเองที่จับวัตถุมงคลอีกตัวหนึ่งนะคะก็ช่วงเช้าก็จะยุ่งๆนะตั้งแต่ตีสี่นะบางวันก็ทำกับข้าวใส่บาตรเองนะบางวันก็ไม่ได้ทำกับข้าวนะใส่บาตรเองก็สั่งกับข้าวในหมู่บ้านนะเพื่อที่จะทำให้เราเขาเรียกว่าอะไรใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นนะเพราะว่าการทำกับข้าวแล้วก็ดูแลพระสงฆ์หมู่ใหญ่สองวัดนี่ก็หนักพอสมควรนะต้องใช้เวลาแล้วก็บางทีมีงานเข้ามาตอนตีสี่นะพระคุณเจ้า นั่นแหละพระคุณเจ้าทำวัดเสร็จก็ให้งานกันเลยก็มีทำให้ จังหวะของการไปทำกับข้าวใส่บาตรมันขาดไปนะ เพราะฉะนั้น ก็ตัดปัญหาอย่างพรุ่งนี้ตัดปัญหาก็คือสั่งกับข้าวในหมู่บ้านที่ เราเคยกินแล้วเรามีความรู้สึกว่ามันก็อร่อยนะก็ใส่บาตรนะตอนเช้านะแทนการที่เราจะได้ทำเองเนาะ ทำคลิปนะทำจนกว่านะคุณจะมีพลังนะอย่าทำทำหยุดหยุดนะ ช่วงที่มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ เวลาเราทำคลิปเนี่ย มันจะรู้สึกว่าเราไม่กลัวกล้องมันจะมีบางวันที่เราไม่กลัวกล้องคุณอัดต่อเลยคุณอัดต่อเลยอัดแล้วยังไม่ปล่อยคลิปก็ได้นะอย่าปล่อยเวลาที่คุณกำลังฮึกเหิมนะถ้าจะพูดเป็นภาษาแบบให้รู้สึกว่าปลุกพลังก็คือฮึกเหิมนะคุณก็ทำคลิปต่อเลยนะ อัดคลิปแล้วเก็บไว้แล้วก็ปล่อยวันอื่นนะอันนี้คือเป็นการวางแผนสำหรับความไม่เที่ยงของจิตของใจนะเพราะว่าวันนี้ฮึกเหิมอีกวันหนึ่งซุดนะป้าเบญจกายเป็นบ่อยมากเลยเนาะซุดแบบ ซุดแบบเครียด เครียดเรื่องงานแล้วก็เครียดเรื่องที่จะต้องแบบทำคลิปนะอ่าบางวันก็ต้องปิดทุกอย่างปิดโทรศัพท์มือถือปิดการสื่อสารทุกชนิดนะแล้วก็นอนเลยเพราะฉะนั้นน่ะ วันไหนที่เราทำคลิปแล้วเรารู้สึกว่านะเรามีพลังที่จะไปต่อทำเก็บไว้เลยนะเหมือนวันนี้นะอัดคลิปได้ สองสาม คลิปนะคะแล้วก็ พออัดเสร็จคลิปสุดท้ายของวัดห้วยจันทร์นะที่ กำลังประชาสัมพันธ์ให้ ญาติโยมไปปิดทองก่อนนะที่เขาอยู่วัดนี้อยู่อำเภอโคกตูมนะอำเภอตำบลโคกตูมอำเภอเมืองนะดูในแมป Google แล้วก็สามารถที่จะไปอธิษฐานจิตปิดทองนะก่อนเลยนะก่อนที่เขาจะจัดงานพอจัดงานเสร็จนะเราก็ไปปิดอีกรอบนึงถือว่าบุญของเราสำเร็จสองรอบเลยนะถือว่าเป็นบุญใหญ่ด้วยนะก็กำลังที่จะ ประชาสัมพันธ์ให้ทางวัดนะ ปรากฏว่ามันดึกแล้วก็เลยอ่ะเดี๋ยวเอาไว้ตัดคลิปพรุ่งนี้แต่ว่าวันนี้ยังไงก็ต้องไลฟ์สดให้ได้นะเพราะว่าต้องทำเวลาใน stream โฆษณาใน stream หรือว่า on demand คลิปยาวนะให้ให้ได้สำเร็จเพราะว่าถามป้าเบญจกายแล้วป้าเบญจกายไม่อยากเข้าไปทำงานในเพจเลยนะเพราะว่า มันไม่สนิทกับใครอะแต่ว่า เฟซนี้ก็เป็นเพื่อนเฟซกันมานานแล้วแล้วก็สนิทแล้วก็เวลาจะโพสอะไรเหมือนกับว่ามีเสียงตอบรับที่เป็นกันเองแล้วก็อบอุ่นมากกว่าการทำงานในเพจเพราะเพจคือส่วนมากบางทีก็เป็นเพื่อนใหม่ที่มาจากรีวทั้งหมดเลยนะเกือบหมดนะเกือบหมดในการที่เขาจะมาดูคลิปเราอะไรประมาณนี้เนาะอืมอย่าลืมนะคะใครที่ถามว่าเมื่อไหร่นะผลลัพธ์จากการทำคลิปนะมันจะเจิดจ้าหรือว่าเฉิดฉายนะทำจนกว่านะเรานะจะมีพลังนะจากการพูดหรือการสื่อสารนะจะต้องมีพลังออกมาให้ได้พอมีพลังปุ๊บการโน้มน้าวใจก็สำเร็จนะการโน้มน้าวใจไม่ได้ไปหลอกใครนะให้ทำอะไรในสิ่งที่เราต้องการนะ โน้มน้าวใจให้ ทำบางให้ เราโน้มน้าวใจให้เขานะ คล้ายๆกับว่าจะพูดว่ายังไงดีให้มันดูสละสลวยแล้วดูแบบดูสวยๆนะว่า โน้มน้าวใจหรือว่า กำเล่าเรื่องให้เขาเชื่อนะในสิ่งที่เรากำลังบอกแล้วก็มีผลดีนะกับตัวผู้ฟังด้วยนะอันนี้คืออยู่ในช่วงของการพีคที่สุดของการทำคลิปนะนั่นเองนะทำไปเรื่อยๆนะเดือนหนึ่งสองเดือนสามเดือนยังไม่เห็นผลป้าเบญจกายทำมาเกือบสามน่าจะสามปีเข้าปีที่สี่แล้วนะ ก็ประมาณนี้นะก็ในระดับหนึ่งก็ยังไม่ได้เก่งเพียงแต่ว่าเอาตัวรอดได้นะในการที่จะทำให้การประกอบการในอาชีพของเรานะดำเนินต่อไปได้นะเอ่อแล้วก็ต่อณขณะนี้ต่อให้เรารับราชการนะหรือว่าเราทำงานในตำแหน่ง ใหญ่โตหรือตำแหน่งนั่นสูงสูงแล้วนะเราอาจจะไม่ต้องเดือดร้อนในการทำมาหากินแต่นะอย่าลืมว่า ชีวิตในอาชีพราชการหรือว่าชีวิตในการเป็นมนุษย์เงินเดือนมันก็ต้องมีวันจบสิ้นนะแล้วเมื่อไหร่นะที่ถึงวันนั้นนะถ้าเกิดว่าเราได้มีการเตรียมการตัวเองนะอยู่หน้ากล้องไว้ก่อนแล้วนะไม่ว่าคุณจะตำน้ำพริกขายนะทำน้ำพริกกากหมูทอดหมูเค็มขายขายไก่ปิ้งขายส้มตำนะคุณก็สามารถที่จะปรับตัวได้นะต่อให้คุณอยู่ในชุมชนที่ผู้คนบอกว่า ชุมชนนี้ใครขายอะไรก็เจ๊งนะป้าเบญจกายไม่เชื่อคำนั้นนะถ้าเรามีตัวตนอย่างแข็งขันอยู่หน้าจอมือถือแล้วก็รู้จักกิเลสของคนนะรู้จักตัวเองเมื่อไหร่ที่เรารู้จักตัวเองเราจะเห็นกิเลสตัวเองนะแล้วเราก็รู้จักกิเลสคนอื่นด้วยนะเราจะมีวิธีนะในการที่เราจะอยู่หน้ากล้องหรือว่า present ยังไงนะให้หมู่บ้านที่เขาบอกว่าคุณขายอะไรคุณขายกาแฟอ่ากาแฟ กาแฟสดนะหรือว่าคุณขายก๋วยเตี๋ยวหรือขายอะไรก็แล้วแต่ในหมู่บ้านนี้รับรองคุณเจ๊งแน่ๆนะป้าเบญจกายจะไม่เชื่อคำนี้เลยนะมันถ้าเราไม่ให้ปัจจัยแวดล้อมมากำหนดนะกำหนดปัจจัยหรือว่าสภาวะภายในของเรานะ ให้เชื่อนะว่ายังไงถ้าเราเกิดว่าเรามีตัวตนหรือว่าเรามีการประชาสัมพันธ์หน้าจอมือถือเนี่ย ไม่ว่าพรุ่งนี้คุณจะขายอะไรนะเพียงแต่ว่าคุณลงภาพให้น่ากินนะ สมมติขายข้าวผัด สิบเอ็ดโมงมีการผัดข้าวผัด สักจานหนึ่งหรือไม่ก็เก็บคลิปไว้ในการผัดข้าวผัดในการที่วันก่อนๆนั้นที่เราทำข้าวผัดหรือว่าทำกับข้าวแซ่บๆตำส้มตำเราเก็บภาพไว้แล้วก็โพสต์เป็นช่วงๆของกิเลสของคนที่ พอ สิบเอ็ดโมงหิวข้าวนะพอบ่ายสามเริ่มหิวอะไรประมาณนี้ ถ้าเรารู้จักตัวเองหรือเรารู้จักกิเลสตัวเองเราก็จะรู้จักกิเลสของคนอื่นด้วยเพราะฉะนั้น อย่ากังวลนะคะว่าถ้าวันนี้คุณลงมือทำอะไรในหมู่บ้านของคุณแล้วเขาบอกว่า ขายกาแฟกี่ร้านก็เจ๊งขายข้าวกี่ร้านก็เจ๊งนะ ถ้าคุณลงมือทำและทำอย่างตั้งจิตตั้งใจและก็ทำอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ควบคู่กับการอยู่หน้าจอมือถือป้าเบญจกายเชื่อเหลือเกินค่ะว่าไม่เจ๊ง ไม่เจ๊งแต่คุณจะฟูฟูเฟื่องหรือว่าเฟื่องฟูหรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะมันก็ขึ้นอยู่กับ เศรษฐกิจของหมู่บ้านนั้นๆที่คุณอยู่ด้วยนะแต่รับรองได้ถ้าทำอย่างที่ป้าเบญจกายบอกมีการโพสต์สม่ำเสมอ ไม่ โพสต์แล้ววันนี้ยังขายไม่ได้แล้วก็หยุดโพสต์อันนี้คือจบนะคุณต้องโพสต์ไปเรื่อยๆโพสต์สม่ำเสมอ โพสต์เป็นเวลาขายกับข้าวต้องโพสต์ช่วงที่คนเริ่มหิวข้าวประมาณนี้นะคะอันนี้คือการที่เราปรับตัวตัวเองอยู่หน้ากล้องหรือว่าอยู่หน้าจอมือถืออย่าไปกลัวนะป้าเบญจกายไม่เคยกลัวนะแล้วก็หลายคนนะที่แบบบอกป้าเบญจกายว่าเอ้ยอย่าทำเลยอันเนี้ยเราสู้เด็กเขาไม่ได้หรอกเราแก่แล้วอะไรเงี้ยป้าเบญจกายบอกอืม คนแก่ก็มีดีนะก็คือคนแก่นี้หรือว่าคนที่มีอายุเยอะๆเนี่ยมีประสบการณ์มากกว่าคนอายุน้อยๆเพราะฉะนั้นเราใช้ประสบการณ์เอามาเป็นอาวุธนะหรือว่าติดอาวุธทางความคิดของเราได้โดยที่ ไม่ต้องไปสนใจว่าเราอายุเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราจะสู้เด็กไม่ได้นะอันนี้ก็ ไม่ใช่ปัจจัยหลักที่จะทำให้ เรานะหรือว่าคุณที่ดูคลิปป้าเบญจกายอยู่ถอยหลังนะจากการลงมือทำหรือว่าเตรียมที่จะพัฒนาตัวเองนะเวลาหมดไปไวเหลือเกินค่ะบอกเลยนะคะป้าเบญจกายทุกเช้าตื่นมาบอกตัวเองว่าหมดไปแล้วอีกหนึ่งวันอายุเฉลี่ยคนเราเนี่ยแค่อายุเท่าไหร่แปดสิบ ตอนนี้เราเท่าไหร่แล้วเหลืออีกสิบกว่าปีหรือยี่สิบปีถือว่ามันเป็นเวลาที่เร็วมากนะสังเกตดูนะคะยังไม่ได้อะไรเลยสำหรับปีนี้นะจะสิ้นปีอีกแล้วเราจะได้ยินเพลงเขาดาวปีใหม่กันอีกแล้วซึ่ง เรายังพัฒนาตัวเองได้ไม่ไม่ไปถึงไหนเลยแต่สำหรับป้าเบญจกายแล้วนะ บอกตัวเองว่าปีนี้นะก็ยังไม่ตรงตามเป้านะ ถึงได้ลุกขึ้นมา speed speed ช่วงจากนี้ไปก่อนถึงปลายปี speed แล้วก็จะเห็นป้าเบญจกายหนักขึ้นนะหนักขึ้นหนักขึ้นบ่อยขึ้นนะหน้าจอมือถือเพราะว่านี่มันเป็นหน้าต่างของความสำเร็จนะถ้าไม่อยู่ตรงนี้หรือว่าปฏิเสธตรงนี้แล้วเท่ากับปฏิเสธความสำเร็จเลยนะบอกเลยนะคะตอนนี้นะเพราะว่าเราหมดเวลาที่จะต้อง เอาตัวเองออกไปถือของออกไปขายของตามตลาดนัดแล้วนะไม่จำเป็นนะตอนนี้เราขายในบ้านได้นะไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านด้วยและหลายร้านค้านะที่ทำกับข้าวอยู่ในบ้านนะแล้วก็ไม่มีโต๊ะอาหารไม่มีใครมาผ่านมาหน้าบ้านไม่รู้เลยนะคะว่าบ้านนี้ขายอาหารตามสั่งนะ ตอนนี้เยอะมากนะคะช้อปปิ้งนะแล้วก็โพสต์ภาพนะว่า เช้านี้กลับมาจากตลาดมีปลาหมึกสดๆมีกุ้งสดๆนะสามารถทำเมนูได้อร่อยเลยสักห้าอย่างโพสต์ Facebook ไปเลยค่ะแล้วก็กับข้าว หรือว่าของสดเราก็ใส่หรือว่าถนอมเอาไว้เหมือนกับว่าถ้าวันนี้ขายไม่หมดเราจะต้องมีวิธีเก็บรักษายังไงให้ สดให้สดเสมอหรือว่าถ้ามีการ จะทำให้วัตถุดิบเสื่อมสภาพหรือ มันคุณภาพมันลดลงก็ขอให้เป็นการลดลงที่น้อยที่สุดนะเอออันนี้ยังไงก็อยู่ได้นะบอกแล้วว่าคุณประโยชน์ของการที่อยู่หน้าจอนี้มากมายเหลือเกินนะตอนนี้ก็จะเห็นใช่ไหมคะว่าป้าเบญจกายนอกจากขายของด้วยนะก็ประชาสัมพันธ์นะ ขายของนะออกโรงทานนะแล้วก็ช่วยวัดนะประชาสัมพันธ์เป็นกระบอกเสียงในการที่เรียกญาติโยมเข้าไปทำบุญในวัดนั้นๆที่ป้าเบญจกายนะเข้าไปทำงานนะวัดไหนที่ป้าเบญจกายไม่ได้เข้าไปทำงานก็สามารถที่จะส่งนะ ข้อมูลต่างๆมาให้ป้าเบญจกายช่วยประชาสัมพันธ์ได้นะทำให้ทุกวัดนะถ้าเกิดว่ามีการส่งเข้ามาส่งข้อมูลเข้ามาให้ป้าเบญจกายทำคลิปนะทำให้หมดเลยนะไม่ใช่อาจจะทำให้เฉพาะเจาะจงว่าวัดใดวัดหนึ่งนะทำให้หมดเลยนะเพียงแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับจังหวะและโอกาสนะตอนนี้นะก็อยากจะทำให้วัดเขาจระเข้นะแล้วก็วัดภูคารัตนารามนะช่วงที่มีคณะสงฆ์นะพระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีมาที่วัดภูคารัตนารามคลิปก็ยังคาอยู่ยังไม่ได้ทำนะแล้วก็ มีคลิปนะที่ สร้างพระใหญ่ที่สแกราบนะก็ยังรอป้าเบญจกายที่จะทำออกประชาสัมพันธ์ให้นะคนรู้จักวัดนะที่สแกราบด้วยนะบอกแล้วนะว่าการอยู่หน้าจอมือถือ การปรับตัวตัวเองให้อยู่หน้าจอมือถือมีประโยชน์มากกว่าที่เราคิดเยอะนะเมื่อไหร่ที่เราไม่ได้ตื่นเต้นกับการอยู่หน้าจอแล้วอ่ะมันจะมีโปรเจกต์มากมายเลยในการที่เราจะ ทำงานด้วยนะแล้วก็ช่วยประสานช่วยพ่อแม่ครูอาจารย์นะแล้วก็ช่วยเป็นกระบอกเสียงนะในเชิงบวกนะต้องต้องเน้นนะคะว่าเชิงบวกเท่านั้นนะกระบอกเสียงอะไรที่ทำให้ผู้คนแตกแยกเกิดความ เขาเรียกว่าอะไรเกิดการแตกแยกเกิดการขัดข้องเคืองใจอะไรต่างๆนะอันนี้ถือว่าเป็นดาบสองคมนะถ้ามีทำบาปก็จะเป็นบาปหนักเลยทีเดียวเพราะทุกคนก็รู้ใช่ไหมคะว่าคลื่น Wi-Fi หรือว่าคลื่นของ โลกโซเชียลหรือว่าพลังของโซเชียลมันไปไวขนาดไหนเพราะฉะนั้นการที่เราอยู่หน้ากล้องเราจะต้อง มีความเขาเรียกว่าอะไรมีความเมตตานะเมตตาตัวเองก่อนว่าพูดอะไรพล่อยๆออกไปนะมันหลุดออกไปปุ๊บนะ เราดับชั่วชั่วข้ามคืนเลยนะเราตายชั่วข้ามคืนนะทัวร์ลงชั่วข้ามคืนเราก็เห็นมาแล้วเพราะฉะนั้น ทางที่ดีนะก่อนที่จะกดไลฟ์สดเราต้องบอกตัวเองว่าเราจะไม่พูดถึงบุคคลที่สามนะแล้วเราก็จะมีความเมตตากับตัวเองนะไม่ก่อกรรมทำเหตุไม่ก่อกรรมทำเข็นในการพูดส่อเสียดนะหรือว่า พูดคำหยาบนะหรือว่าพูดเหน็บแนมใครทั้งสิ้นนะอันนี้เป็นนะ หลักๆของการที่เราจะ เข้าสู่การกระบวนการทำไลฟ์สดนั่นเองนะคะ พูดไปเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วถือว่าโอเคแล้วสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ สิ่งที่ป้าเบญจกายตั้งใจไว้ว่าจะต้องทำคลิปเสร็จและไลฟ์สดให้สำเร็จสำหรับคืนนี้ก็ผ่านไป ด้วยดีแล้วก็เป็นไปตามที่ตั้งเป้าไว้แล้วก็พรุ่งนี้นะก็เป็นการอัพคลิปลงนะปกติไปนะอัพคลิปลงก็จะมีคลิปของวัดห้วยจันทร์นะเป็น อี พี สองตอนจบนะคะที่เชิญชวนผู้คนไปปิดทองนะที่วัดห้วยจันทร์นะเจ้าอาวาสใจดีมากค่ะเจ้าอาวาสเป็นพระหนุ่มที่ไฟแรงแล้วก็มีคุณธรรมมีภาวะผู้นำสูงเลยทีเดียวนะสำหรับเจ้าอาวาสวัดห้วยจันทร์นะจะมี power มีพลังนะจากการที่ได้สนทนากับท่านนะคะทั้งนั้นที่ท่านเป็นพระสงฆ์ที่พรรษาน้อยนะแค่ หกเจ็ด พรรษาเองนะแต่ว่าสามารถสร้างโบสถ์ขึ้นโบสถ์ได้อย่างรวดเร็วถือว่าบารมีท่านก็ไม่ธรรมดาเป็นพระหนุ่มที่น่าจับตามองเลยทีเดียวนะสำหรับในจังหวัดลพบุรีนะคะอันนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับวงการพระศาสนานะคะที่มีพระหนุ่มนะได้ เป็นกำลังแข่งขันในการที่จะพัฒนาพระศาสนาต่อไปนะคะสำหรับค่ำคืนนี้นะคะขอบพระคุณทุกท่านนะคะต้องกราบงามๆสำหรับคนที่อยู่กับป้าเบญจกายจนจบคลิปนะคะจนจบไลฟ์นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ถ้าสะดวกก็จะไลฟ์ต่อแต่ว่าจะเป็นช่วงไหนอีกเรื่องนึงนะคะเอาเป็นว่าใครว่างก็ค่อยกดเข้ามาดูนะคะใครไม่ว่างก็ไปทำภารกิจของตัวเองก่อนไลฟ์ของป้าเบญจกายสามารถพูดได้นะในขณะที่ไม่มีใครดูเลยก็สามารถที่จะเอาตัวรอดได้แล้วสำหรับการทำไลฟ์สดนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้นะคะบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ